สวัสดีค่ะพบกับช่องคลิปสีคนสวยกันแล้วไปเราจะมาเล่นเกมนี้กันนะคะมันชื่อว่าเกมอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเห็นพี่แป้งเล่นกันนะคะก็เลยลองโหลดมาเล่นอ่ามาด่านแรกมาเลยอืมด่านแรกคงไม่มีอะไรยากสำหรับผมดอกมาเดินไปเลยเดินแบบชิวๆอ่ะเก็บดาวก่อนกันแล้วกันอันนั้นมันเป็นระเบิดใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่อ่าอันนี้ก็น่าจะรอดแหละ ไม่รู้อ่ะเดินไปไปเออไปเอาเออตายเอาไปเอาไป แต่คนเราก็ต้องมีการผิดพลาดได้ ไปเลย ไปเลยเออลุยอุ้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 ยผ่านไปนิดเดียวอุ้ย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 ดาวดาวเออดาวดาวตาย ตายเอาใหม่เอาใหม่มาคราวนี้ผมจะไม่พลาดแน่นอนผมจะต้องไปหาน้องสาวให้ได้น้องสาวจ้าน้องสาวไปอืมได้ดาวแล้วอืมอุ้ยระเบิดงั้นเหรอไม่มีทางทำฉันได้หรอกบายมาอืม เดินมาชิวๆอย่างหล่อเหลา เดินลงมาเอ๊ะหน้าที่กับบันไดลงบันไดไม่เป็นนะครับ ไปคานไปเลย อืมสบายสบาย อุ้ยจะเอาดาวไงเนี่ยดาวไงอ่ะอ้อยไม่เป็นไร ไม่ต้องเอาก็ได้ เข้าไปเลยก็กัน น่าจะไม่เป็นไรโอ้ยได้สองดาวก็ดีละไม่เป็นไรครับน้องสาวผมล่ะ ไหนน้องสาว มาเรามาต่อกันอีกด่านหนึ่งเลยไปไปไปรอรอรอด่านที่สองด่านระเบิด ก็ไปเลยมันไม่มีอะไรที่จะทำให้ผม อันนี้ได้หรอก ด่านนี้ต้องผ่านไปอย่างง่ายดาย ไปอุ้ยอันนี้มันระเบิดใช่ไหมฉันขอไปแตะที่ตึงวิ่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 งปังปังว้าวว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียวนิดเดียว อือยืนแล้วก็อะไรก็เนี่ยไม่รู้เนี่ย ไปโอ้ย ระวังเดี๋ยวมันเดินมารีบรีบอืมกระโดดเอาแล้วผมจะเอาดาวไงเนี่ยช่างมันช่างมัน ไปไป ไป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 วิ่ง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  มันไปแล้วมั้งโอเคนี่ไงไปไปไป แล้วก็ขึ้นขึ้นบันไดช้าจังเลย โอ้ยสะดุ้งสะดุ้ง ไหนด้านบนมีอะไรให้ผมทำวะเอะเอะ โอ้ยมันจะขึ้นยังไง ไม่ได้ผมก็ต้องตายเอะเอะ มาใหม่มามามาขึ้นกันมันขึ้นช้าเหลือเกินบันไดโอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าไม่หล่อมันแล้วน้องสาวจะเอะน้องสาว น้องสาวจะน้องสาวเอะเอะน้องสาวเอะน้องสาว แล้วลุกไงวะเนี่ยมันลุกยังไงวะ มันจะลุกยังไงวะมันอย่างนั้นมันก็ไม่รอดอะลุกดิกระโดดลองกระโดดดิกดกดมันไม่ได้อะ ทำไงดีอะมันไม่ได้เอามาเอามาอุ้ยต้องตายแน่ๆเลยอุ้ยทำไมมันเดินไม่ได้ มันเดินไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้โอ้ยมันจะอุ้ย อุ้ยเดินได้แล้ว แหละแหละเกือบไม่เกือบไม่รอด ไปเออ สุดท้ายด่านที่กูก็ไม่ผ่านนะครับ ไม่เป็นไรมา อีกสักตาหนึ่งก็แล้วกันดูซิว่ามันจะรอดหรือเปล่ากระโดดถังไม่เป็นไรหรอกอ้าว เพิ่งบอกมันแบบว่าไม่เป็นไรหรอกอ้าวเอาไหมเอาไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครั้งนี้ฉันไม่โดนถังโดนแต่ฉันก็ไม่เป็นไรเออเอะอ้าว อะไรอ่ะ <laughs> กระโดดนี่แล้วก็มาโดนนี่มาครั้งนี้ฉันจะเอาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวพอละเพราะว่าฉันน่าจะไปหาน้องสาวไม่ได้ไม่เป็นไรมา ฉันเยอะเดินมาอย่างมันหน้า เพื่อมาเอาดาว แล้วก็กลับ ไป โอ้ยครั้งนี้ฉันรู้แล้วว่ามันลุกยังไง <laughs> เธอทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไปขึ้นกระโดดกระโดด ครั้งนี้ฉันต้องผ่านด่านนี้ให้ได้รอมันอันนี้ก่อน โอเคไปวิ่ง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 เอ๊ะฉันผ่านได้แล้วเห็นไหม ระเบิดงั้นเหรอเอ๊ะอ้าวลืม ลืม เออ ก็ อ่ะอีกสักตาเดี๋ยวก็แล้วกันมาครั้งนี้ฉันจะไม่พลาดเด็ดขาดไป กระโดดอย่างมันนะ เพิ่งบอกว่าจะไม่พลาด ไม่เป็นไร อีกสักตาหนึ่งก็แล้วกันมาครั้งนี้จะไม่พลาดละเอาจริงๆละมา ที่ผ่านมาฉันเล่นทั้งนั้นแหละ <laughs> เล่นให้คุณผู้ชมดูเว้ยมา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  เออนี่เก๋เอ๊ะเอ๊ะเก๋แล้วมีทางทำอะไรฉันได้หรอกอุ้ยมันจะไปไงแล้วจะไปยังไงอะขามันไม่มีแล้ว ลุกก็ไม่ขึ้นขามันไม่มี ตายละจะไปไงอะยอมฆ่าตัวตายแล้วก็แล้วกันน้องสาวแวะละให้พี่ดูเอ๊ะ อ่ะก็ พอละ <laughs> โอ้ย พอละก็แล้วกันนะ อ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะจุ๊บจุ๊บอ๋อๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ